สวัสดีครับผมสายดนตรีมิวสิคครับวันนี้ผมมีกีตาร์ลดล้างสต็อกที่หลงเหลืออยู่นะครับผมอันนี้ผมพยายามคัดสภาพแล้วก็รื้อออกมาได้ตอนนี้เหลือแค่สี sunburst นะครับผมสีพวกสีดำสี เปลือกมังคุดพวกสีโกโก้พวกนั้นไปหมดแล้วนะครับผมหลายท่านเลยที่พลาดไปเยอะเลยที่ทักมาตอนนี้เหลือแค่สี sunburst สี sunburst สวยนะเป็นสียอดนิยมเลยนะครับผมก่อนหน้านั้นก็ หลายท่านเลยที่พลาดไปโอเคตอนนี้น่าจะเหลือไม่ถึง 5-6 ตัวแล้วแหละเท่าที่คัดสภาพที่สวยออกมาได้ น่าจะประมาณอยู่ประมาณ5ตัวหรือ6ตัวอันนี้สภาพสวยเลยมีตัวตั้งสายให้ในตัวด้วยพร้อมขนาด41นิ้วนะครับผม บางท่านเจอราคาไม่กล้าซื้อว่าราคานี้จริงหรือเปล่า <laughs> โอเคอันนั้นไม่กล้าซื้อก็ไม่ว่ากันผมไม่ได้บังคับลูกค้านะครับผมเพราะเราขายให้สำหรับคนที่ชอบแล้วก็มีงบน้อยๆหากีตาร์ดีๆเอาไว้เล่นกีตาร์มันเกินกว่าราคาด้วยซ้ำไปผมจะบอกให้ถ้าคนเล่นกีตาร์เป็นนะเขาจะรู้โอเคเดี๋ยวมาฟังเสียงกันก่อน ชอบมากเลยตัวนี้ผม set up ไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้ว touching ต่ำ เล่นง่ายเสียงนุ่มมากนะครับผมตัวนี้ sound ถือว่าดีเลย สายที่ติดมาจะเป็นสายเบอร์10นะครับผม ส่วนเรื่องภาคไฟฟ้าผมจะไล่เสียงให้ balance ออกหมดเลยนะครับผมเวลาเราเล่นต่อเข้าตู้ amp เสียงจะออกเท่ากันหลายท่านเลยที่ซื้อกีตาร์พวกประมาณนี้มาแล้วก็เวลาเอาไปเล่นต่อเข้าตู้ amp เสียงดังบ้างดังน้อยบ้างแต่ละสายดังไม่เท่ากัน คนไม่ใช่ช่างจริงๆอ่ะทำไม่เป็นหรอกผมจะบอกให้ ผมเองเมื่อก่อนทำไม่เป็นหรอกแต่ผมศึกษาเอา เพราะว่าผมเป็นช่างผมมาเป็นช่างด้วยแล้วก็ขายของด้วยอันนี้ผมจะ set up ไว้ให้เรียบร้อยหมดเลยเอาไปถึงใช้งานได้เลยไม่ต้องกังวล เสียงนุ่มมาก เสียงออก balance ดีมากเลยตัวนี้ คนมีงบน้อยๆอ่ะเอาไปเปิดหมวกเอาไปหากินได้เลยนะกีตาร์ถือว่าโอเคใช้ได้จริงๆมันไม่ใช่ราคานี้หรอกครับผมจริงๆราคามันสูงกว่านี้เกือบ 3,000 เขาขายบนห้างกันตัวเนี้ยเกินคุ้มเลยผมให้ไปเลย 1,600 บาท รีบนะครับผมก่อนสินค้าหมดท่านใดที่พลาดหลายๆสีไปก็ไม่เป็นไรมีสี Sunburst สียอดนิยมที่เขาเล่นกันเยอะมาก อันเนี้ยสีนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม 1,600 บาทมีทั้งแบบโอนถ้าแบบโอนก็อยู่ที่ ผมคิดค่าส่งแค่100 เดียว จริงๆมันค่าส่งมันแพงกว่านั้นอีกค่าส่งอยู่ที่100 บาทนะครับผมแบบโอนเต็มนะถ้าเกิดว่าเก็บปลายทางก็ค่าส่งอยู่ที่150 บาทนะครับผมโอเค ราคานี้เกินคุ้มครับผมบอกให้เลย รีบนะครับก่อนสินค้าจะหมดเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเคยหมดไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็อันนี้พยายามคัดสภาพตัวสวยๆออกมาทำความสะอาดแล้วก็ขึ้นสายแล้วก็แต่งทัชชิ่งแต่งอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วเอาไปใช้งานได้เลย โอ้แจ๋ว 1,600 บาทพร้อมปิดได้เลยครับผมให้สำหรับคนที่พร้อมก่อนมาก่อนได้เลยมีทั้งแบบโอนแล้วก็ปลายทาง ถ้าเจอใน YouTube ก็ แอดไลน์เข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับผม บางทีผมเจอใน YouTube อ่ะมันคอมเมนต์มาบางทีมันไม่ค่อยขึ้นนะครับผมอันนี้ถ้าผมตอบช้าไปก็ต้องขออภัยถ้าเจอใน YouTube อ่ะผมจะลงใน YouTube ด้วยแล้วก็ลงในเพจด้วยแล้วก็ลงใน Facebook ด้วยถ้าใครเจอก็แอดไลน์ถ้าได้เจอใน YouTube อ่ะแอดไลน์แล้วก็เข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมราคานี้เกินคุ้มผมบอกไว้เลยถ้าคนเล่นกีตาร์เป็นอ่ะจะรู้จักกันดีกีตาร์เสียงดีมากภาคใต้อ่ะสั่งกับผมไปอ่ะเอาไปขายต่อเยอะมากเลยนะผมจะบอกให้แล้วก็ราคาเนี้ย ต่อให้ขาย 2,500 ก็คุ้มนะครับผมเป็นกีตาร์เกรดราคาถือว่าโอเคใช้ได้เลยสนใจทักแชทเลยราคา 1,600 มีมาไม่บ่อยนะปีนึงอ่ะผมจะล้างสต็อกทีนึงนะครับผมไม่ได้ว่ามีทุกวันนะครับผมราคานี้ยอมขายขาดทุนนะเนี่ย พ่อค้าหลายคนอ่ะทักแชทเข้ามาเอาไปต่อยอดได้เลยนะครับผมตัวเนี้ย 1,600 บาทโปร่งไฟฟ้า 41 นิ้ว เกินคุ้มยังไงก็เกินคุ้มครับผมบอกเลย แล้วก็แต่ง touching setup ให้เรียบร้อยหมดเลยเอาไปถึงเอาไว้ออกงานได้ด้วยซ้ำไปสนใจทักแชทได้เลยครับผมขอบคุณมากครับ